สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญาค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกๆท่านค่ะ ก็ต้นคลิปนะคะ พวกเราจะถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุกันนะคะ โดยพวกเราจะนั่งให้สบายๆหายใจสบายๆแล้วก็รู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมรู้สบายๆกันนะคะ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าค่ะ หายใจเข้าก็ให้โปร่งโล่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายนะคะ แผ่เมตตาปมัญญากันค่ะ เรียนเชิญนะคะสาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวีรชาติ คุณสายใจ คุณสแมง คุณแคนแมน สวัสดีนะคะ คุณโมนิก้าเฮา คุณบามา คุณ ดี ไอ วาย ดับเบิลยู สวัสดีค่ะ ท่านที่ใช้นามแฝงพระธรรมคำสอนนะคะ สวัสดีคุณจำเนียน คุณพิมพ์ณฐาด้วยค่ะ สวัสดีคุณวีรชาติ คุณ ดี เอส เอช วี เอส เอส คุณจารุวรรณ คุณจำนง คุณปาวาน คุณพัชนนท์ คุณวิภาวัน คุณกนกวรรณคุณเลมอนโฟน คุณซินเล คุณปฏิหารอยู่ที่ใจ คุณกฤติยา สวัสดีนะคะ คุณสุภชัย คุณสุวิชัย สวัสดีคุณโมจี้ คุณสมวงด้วยค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน ขออภัยที่เอ่ยนามไม่หมด และขออนุญาตเอ่ยนามท่านเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกทุกท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อค่ะ อธิษฐานกันค่ะนะ ก็ขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของคุณพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน ขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เจ้าคุณพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ คุณของเทพเทวาทั่วอนันตจักรวาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบชั้นบาดาลคุณของเทพเทวาที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาคุณคุณภูมิเทวาเจ้าที่ตายาเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์ทุกสรรพสิ่งทั่วอนันตจักรวาลนะคะ ขอให้ได้เปิดจิตเปิดใจได้รับคำทำนายนี้น้อมรับคำทำนายนี้ในพลังบุญพลังบวกและคำทำนายนี้ได้ถูกต้องตามความเป็นจริงแม่นยำทุกประการและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขออโหสิกรรมด้วยถ้ามีสิ่งใดพลาดพลั้งประการใดทั้งตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะคะกับขอขมาด้วยค่ะ ก็เริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆนะ แอะแอะทำไมขวางอย่างนั้น ขวางแล้วกลับด้านด้วย อ่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ อะไร อะไร อะไรอ่ะ ถ้ามาก็ต้องมาละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปิสัมภวายมราชานุทเวสวรรณนังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะเพื่อน ส่งจิตส่งใจนะ มีพลังงานที่ อ่ะ ส่งดวงวิญญาณ มีเลขแปดศูนย์ด้วย พลังงานเทพเทวา ปกปักรักษา ปกปักรักษาคุ้มครองป้องภัย อิสระ ชรมใจ จะมีคู่ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราว ขยายคะ โอเค ขยายตรงนี้ค่ะ อ๋อ โอเค ขอขยายตรงนี้นะคะ ขอขยายค่ะ โอเค ขยายตรงนี้ค่ะ โอเค อืม ขยายตรงนี้เข้าใจละ อืม อือฮึ อืม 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 นาทีทองเรื่องอะไรคะ ขอขยาย โอ้ เข้าใจค่ะ ใต้สำรับค่ะ <laughs> คนน่ากลัวกว่าผี มีบริวารออกมา โอเคค่ะ พลังงานวันนี้ค่ะเพื่อนๆนะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะไว้ไหนล่ะ อ่า พลังงานวันนี้ค่ะ เป็นพลังงานที่มาบอกเราถึง ถึงเรื่องราวว่า อ่า ในการปฏิบัติภาวนาของเพื่อนๆนะคะนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านควบคุมและถ่ายทอดวิชาให้ ให้ได้ ให้ได้ เพิ่มปัญญาญาณไปอีกเนาะ เพิ่มปัญญาญาณไปอีก แล้วก็ ท่าน ดึงฉุดฉุดขึ้น ให้เพื่อนๆได้มีอิสระ ฉุดพลังงานนี้ขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นให้มีอิสระ ให้ถึงซึ่งช่วงเวลาที่ ที่จะได้รับ ทรัพย์สมบัติ ในไรไทม์นี้นะ เป็นนาทีทองเลยนะเนี่ย จะได้รับแล้ว แม้ว่าตอนนี้มันจะมีอาจจะต้องเจอเรื่องกระทบกระทั่งอะไรบ้างนะ ท่านก็ท่านให้อิสระมานะคะ ท่านให้อิสระมาเรารู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมเนาะ เพราะว่ามาพร้อมกับพลังงานที่ครูบาอาจารย์ให้วิชามานะ ก็ ให้เรา ช่วงนี้ก็ ประหยัดประหยัดนะ ใช้เงินใช้ทอง เพราะว่าอยู่ในช่วงที่แบบ พลังงานของ โลกของเมืองก็ดี ดวงเมืองก็ดี อะไรก็ดี สังคมรอบข้างก็ดี ทำให้เราต้อง ต้อง เตรียมพร้อม เตรียมซ้อม เตรียมตัว เตรียมใจเนาะ ให้ ให้พลังงานนี้ มัน ยังคงอยู่กับเรานะ อ่า แม้ว่าตอนนี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายเข้ามาบ้างนะ แต่มันก็จะมีเรื่องราวดีๆที่มาชุบชูใจให้เพื่อนๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ ที่จะมาปกปักรักษาดูแล เพราะว่าเพื่อนๆน่ะอยู่ในการปฏิบัติอยู่เสมอนะ เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆอยู่ในการปฏิบัติอยู่ในใน พลังงานที่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย ให้ไม่ว่าเพื่อนๆตอนนี้จะทำงานสิ่งใดอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยเสมอ ประทานพรให้เสมอ แล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มภัยให้เสมอ ให้ความเป็นอิสระในการจะทำจะคิดจะทำสิ่งใด เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านเห็นแล้วนะ ซึ่งคุณงามความดีคือปล่อยวางจางคายเพื่อนๆไปแล้วเนาะ อืม ปล่อยวางจางคายไปละ ไม่ ไม่มีสิ่งใดที่ ที่ ที่ ที่จะต้องไปกังวลละ สมา อ่า อ๋อ ไม่อยู่ในกล้องเหรอคะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆนะ อ่า โอเค เนาะ ก็ พลังงานเศรษฐีมา พลังงานของครูบาอาจารย์ที่ ที่ให้มา แล้วก็ยังมีพลังงานของ ของ ดวงจิตที่มาอโหสิกรรมกันและกันนะคะนะ มี มี มีพลังงานแห่งการอโหสิกรรมที่ ที่เพื่อนๆได้ ได้ส่งดวงวิญญาณให้ ให้เขาแล้วนะ เขาก็อโหสิกรรมให้เพื่อนๆแล้วนะคะนะ เนี่ย ในการปฏิบัติภาวนาสมาธิต่างๆนะ เขาอโหสิกรรมให้ ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเทพเทวาก็ยังมาบอกเพื่อนๆว่าคน ยังน่ากลัวอยู่นะในการเดินทางของชีวิตท่าน เนี่ยเพื่อนๆ บริหารทั้ง ทางโลกทางธรรมเนี่ยนะตอนนี้ นี่มีคำว่าถอดจิตก็คือเพื่อนๆรู้ซึ้งถึงเรื่องจิตกับกายนะว่ามันแยกกันทุกๆดวงจิตมัน เกิดมามันผ่องใสประภัสสรแต่ผ่องใสประภัสสรตรงนั้นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันไม่ใช่แบบบรรลุอรหันต์แบบผ่องใสแบบนั้นมันก็มี กิเลส นอนเนื่อง เป็น อาสวะกิเลสนิดๆหน่อยๆคือยังยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าพอพอพอมันบังเกิดแล้วมันก็จะเจอ อ่าผัสสะทั้งหลายเนาะพอเป็นเด็กทารกก็ลืมตาตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็กระทบผัสสะภายนอกภายในมันก็ทำให้ให้ ปรุงได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ จิตดวงนี้ค่ะจากที่เขาผ่องใสตอนเด็กๆมันก็ถูกแต่งแต้มไปอ่ะที่เขาบอกเด็กน้อยเหมือนผ้าขาวเนาะตอนนี้เพื่อนๆกลับมาสมาธิปฏิบัติภาวนา ก็รู้รู้เห็นเรื่องกายกับจิตถ้าใดที่ยังก็คือสภาวะนั้นมันมันถ้าคลิปนี้ไปถึงนะเพื่อนเจอสภาวะนั้นอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนไม่ไม่รู้ว่าเวลาใดค่ะเพราะตรงนี้เป็นแรนดอมนะแต่เพื่อนจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของกายกับจิตอย่างแน่นอนลองปฏิบัติธรรมให้ต่อเนื่องนะคะก็จะบอกน้องๆว่าแค่ดูลมหายใจใต้ อ่าต้นคลิปเนี่ยค่ะทำบ่อยๆทำทำให้มากปล่อยวางในผลนะก็จะเห็นซึ่งซึ่งสัจธรรมความเป็นจริงเป็นปัจเจกบุคคลเนาะธรรมะรู้รู้ได้ด้วยตนเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือ ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองต่างๆเนี่ยค่ะ ความสำเร็จต่างๆความสำเร็จการเงินความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อนๆจะได้เห็นมันอย่างแน่นอนนะอย่างแน่นอนมันเหลือเฟือมีโอกาสมีสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามา ให้รู้ไว้ว่า ดวงจิตจิตวิญญาณใดๆไม่น่ากลัวหรอกนะคนน่ากลัวกว่าก็ ปล่อยวางไปไม่ได้น่า ถึงถึงแม้เขาจะมาบอกอย่างนั้นเขาก็แค่เตือนเตือนให้ระลึกรู้เพื่อนๆมีบริวารที่ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองมีบริวารแบบเทพเทวาส่งมาเนาะตรงนี้อาจจะไปเห็นเป็นสุนัขแต่จริงๆอ่ะบริวารตรงนี้มันมันหลากหลายมาก จะเป็นอะไรก็ได้หมดนะเพราะว่าเพื่อนๆปฏิบัติภาวนาแล้วแล้วก็มีมี เนี่ยค่ะครูบาอาจารย์ให้วิชาแล้วเนี่ยอันนี้ก็มีรูปรูปพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ด้านหลังเนาะ เนี่ยอันนี้ก็มีเทพเทวาบริหารอยู่ ครบพร้อมใช่มากเลย เน้นไปทางธรรมเนี่ยมีอโหสิกรรมโผล่มาด้วย <laughs> ดีจังเนอะ เออ อโหสิกรรมกันไป ไม่ได้มีอะไรต่อกัน แต่ว่าเรื่องจิตกับกายเนี่ยให้มั่นใจเถอะ ว่าเขาแยกกันจริงๆ สมาธิภาวนาไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบทเขาจะมาให้รู้เขามาเองนะ เขามาเอง เราไม่มีทางไปทำให้มันเกิดได้ มันมาของมันแล้วมันก็ไปของมัน มันก็คืออาการของจิตเราก็ไม่ต้องไป <coughs> ยึดมั่นถือมั่นอะไร อืม เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพลังงานที่ช่วยเหลือประทานพร ด้านจิตวิญญาณนะคะ เราจะ เข้าใจไม่เข้าใจก็ปล่อยวางจางคายไปนะคะ เพราะว่าการที่เราอุทิศตัวเอง มุ่งมั่น ทุ่มเท กายใจพยายามไม่ย่อท้อเพื่อให้บรรลุมรรคผลในการปฏิบัติในการภาวนาให้จิตสงบ มันก็เป็นความธรรมชาติอย่างหนึ่ง ความเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเนาะ อืม นะ เพราะตรงนี้เป็นแบบไพ่แห่งการ การควบคุมก็คือว่าครุครูบาอาจารย์นะคะนะ ท่าน ท่านก็ ส่งพลังงานให้ไม่ได้แตกแถวแตกแนวอะเนาะ อืม ไม่ว่าจะ จะเป็นยังไง ความ ความมีเสถียรภาพ ความมั่นคงของเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถบริหารมันได้เนาะ เรื่องจิตกับกายก็เคยเล่าแล้วนะ อืม ใช่เล่าอีกไหมอ่ะ กลัวเบื่อ <laughs> ก็มีหลายเรื่องอยู่นะ จำไม่ได้ละ เมื่อก่อนก็จะชอบจด แต่พอครู ครูบาอาจารย์ว่ามันเป็นอาการของจิต ปล่อยวางไปก็ไม่ได้จดเลยอะ แต่ก็ควรจดเนาะ เอามาเป็น case study ให้เพื่อนๆนะคะ ก็ ศึกษาใน YouTube ก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะ ความ จิตกับกายนะคะนะ มันก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ <laughs> รู้ได้ด้วยตนเองอีกแหละ เอาเป็นว่า ณ วันนี้พลังงานดีๆตรงนี้ต้องขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่ ให้ภาพจิตวิญญาณขั้นสุดเลยเนาะ เปิดจักรวาลให้พวกเราเลยเนาะ เพราะว่าเราจะแก้ไขสิ่งใดให้ผ่านไปได้เนี่ย มันก็ต้อง เดินตาม เดินตามทาง สู่ธรรม สู่คุณงามความดีเนาะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะ มีชีวิตเช่นไร จะสร้างชีวิตที่จะมีความเจริญงอกงามทรัพยากรการเงินยั่งยืนยาวนาน ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความประสบความสำเร็จ ความเจริญชีวิตที่เราเหมือนเกิดใหม่ได้รับการอุปถัมภ์ เนาะ ก็เรามีความเพียรค่ะนะเราก้าวสู่ชีวิตที่ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้ว ลงมือทำเรา ทั้งทางลงมือทำทางธรรมเราก็เบิกบุญได้แล้วเนาะ เบิกบุญได้เพื่อส่งเสริมทางโลกได้นะคะ ก็เรียกว่า ไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์ก็ไม่ลำบากอะค่ะนะเอ <laughs> ก็ขอส่งกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะนะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกปักรักษาเพื่อนๆนะ โชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งถึงซึ่งทรัพย์สมบัติ มนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ เข้มแข็งค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี เพื่อนๆทำได้ค่ะ เราเป็นกำลังใจให้กันค่ะ อย่าลืมปฏิบัติสมาธิภาวนากันนะคะ มาอีกแล้วใบนี้นะ แต่ก็มาพร้อมสองใบนี้ นี่เทวดาก็อยู่ด้วยนะ สำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะ มั่นใจนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ